ท่านพ่อแม่พี่น้องที่รับชม วิดีทัศน์ชุดนี้ นี่คือการมอบถุง น้ำใจจากสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพ แก่ผู้ป่วย แก่ผู้สูงอายุค่ะ ขออนุญาตทุกท่านช่วยถือถุงเพื่อเป็นการยกน้ำหนักค่ะว่าหนักแค่ไหน อีกส่วนหนึ่งอยู่ในรถตู้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งอยู่ในรถตู้วันนี้เตรียมมา ห้าสิบ ถุง แบกกันขึ้นเขาด้วยความภาคภูมิใจ ที่วันนี้ น้ำใจไมตรีจากสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลก ได้นำความรักความอบอุ่น สู้ภัยหนาว สู้ภัยโควิด เราจะหล่อเราจะสวย เราจะมีความสุขไปด้วยกัน เพราะนี่คือน้ำใจไมตรี ที่ท่านทั้งหลายประจักษ์ด้วยสายตาค่ะ หลังจากที่ วิดีทัศน์ชุดก่อนๆก็มีการมอบ แด่ผู้ป่วยติดเตียงมาหลายวาระวันนี้โชคดีค่ะ ได้มาที่ เทศบาลตำบลบ้านแยง ณ จุดนี้กลุ่มวิสาหกิจ ที่ได้จัดสรรที่ไว้สวยอย่างสวยงาม โอกาสต่อต่อไปสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพ จะนำคณะมามอบขวัญกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ มีความสุขหรือเปล่าเอ่ย โอ้ยชื่นค่ะ
ลำดับต่อไป สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลก นางพยุงศรีชินใจตรงนะครับ จะเป็นผู้มอบถุงปันน้ำใจเพื่อประชาชนเพื่อความสุขจำนวน ห้าสิบ ถุงนะครับ เชิญครับ นอกจากความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงานรวมถึงเทศบาลตำบลบ้านแยงแล้วนะครับ ยังมีท่านสมาชิกสภา เทศบาลตำบลบ้านแยงนะครับ ด้วยความร่วมมือของทุกท่านนะครับ จึงสามารถจัดงานวันนี้ได้อย่างราบรื่นนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณท่าน เทศบาล นางชยุตราแก้วเรืองนะครับ ที่เป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ช่างภาพสามารถจับภาพการมอบในขณะนี้ได้เลยนะครับ เชิญครับ หลังจากนี้นะครับทางสมาคมและทางสโมสรนะครับ จะไป ผู้ พิการหรือว่าผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ต่อไปนะครับ